กำลังจะลงไปที่ถ้ำนาคาค่ะ อย่างที่บอกว่าตั๋วซื้อมาอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาใช้ที่นี่ค่ะ
และเครื่องดื่ม
ไม่แลก
เอาไม่ได้แลกเครื่องดื่มงั้นแลกอาหาร
แลกอาหาร โหทำไมมันเปียกอย่างนี้เนี่ย เดียว ตั๋วเธอเปียกมาก ต้องลงไปซื้อใหม่
ลงไปซื้อใหม่
นี่เก็บเลยนะครับ มีประกันอุบัติเหตุนะครับเผื่ออยากไปน้ำตกกินรีถ้ำนาคีวันนี้ไปได้เลย
ห้ามสัมผัสหินนะคะ
เมื่อจะลงไปในถ้ำนาคาต้องวางสัมภาระไว้ด้านนอก ห้ามนำน้ำดื่ม อาหารขนมเข้าไปทาน และห้ามสัมผัสหินทุกก้อนนะคะ
ตรงนี้นะคะถึงจุดขอพรแล้วนะคะเขาเรียกว่าจุดครอบเศียรขอพร นี่เป็นจุดขอพรไฮไลท์เลยนะคะ เราจะเอาเศียรเอาหัวเราเข้าไปตรงช่องนะคะ แล้วก็ขอพรเรื่องการงานการเงินโชคลาภบอกชื่อนามสกุล แล้วก็บอกว่าเราต้องการอะไรขอพรจากท่านนะคะ มันแบบอิ่มนะอิ่มสุขอิ่มใจ ไม่รู้แหละใครจะรู้สึกว่าเรา เชื่องมงายเราไม่งมงายนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดศรัทธาเนาะศรัทธาคือมันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์ถ้ามนุษย์เราอยู่ด้วยการขาดศรัทธามันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราศรัทธาเราก็จะมีกำลังใจกำลังใจก็เหมือนน้ำมันเนาะรถที่ไม่มีน้ำมันต่อให้เป็นรถราคาแพงแค่ไหนก็ต้องจอดทิ้งใช่ไหมคะ ตอนไปนครพนมพญาศรีสัตตะเนาะเราก็ขอสุขภาพให้แม่เพราะฉะนั้นมาที่นี่เราก็ขอให้ตัวเองขอเรื่องการงานเนี่ยการงานการเงินแต่โชคลาภก็แล้วแต่จะเมตตา
ประทานให้
คือการมีงานที่ดีมีงานที่สร้างรายได้เราเนี่ยเราว่าเนี่ยคือโชคลาภที่ดีที่สุด ไปต่อ ตรงนี้คือจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะคือหัวใจนาคาตรงนี้จะมาขอเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะขอให้สุขภาพดีแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะชื่อเนินบางบท ประตูเมืองลับแล
1 2 3ร้อยค่ะ
เป็นยังไงคะ
ตอนขึ้นมา ถึง A ถึง L ใช่ไหมคะเหนื่อยมาก มันชันมากเลยค่ะ ทั้งที่ระดับความชันจากระดับน้ำทะเลไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่เหนื่อยเพราะว่าชัน แต่พอขึ้นมาด้านบน หายเหนื่อยเลย อิ่มเอมมีความสุขมากค่ะ ถ้าใครคิดจะมามาเลยนะคะ เหนื่อยแค่ตอนต้นขึ้นมาเราจะหายเหนื่อยไปเลยค่ะ
โอเค
ไปกันต่อค่ะ อันนี้เรากำลังจะลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดแล้ว ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วก็จะเป็น ลงไปที่ถ้ำนาคาเพื่อไปขอพร เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาตรงลานด้านบน ก่อนจะไปสักการะที่เจดีย์ตรงนี้จะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ทางเดินไปห้องน้ำจะมีจุดสักการะอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ ไปค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดใหม่ที่เพิ่งค้นพบ ที่เรารู้มันจะมีเศียรพญานาค3เศียรเนาะเศียรที่1 2 3เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยตรงนี้คือเศียรที่4ที่เพิ่งค้นพบเองค่ะ อยู่ระหว่างทางที่จะไปห้องน้ำที่เขาเพิ่งสร้างนี่เองค่ะอุ้ยตรงนี้ดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวเราจะมาสักการะขอพรเดี๋ยวพี่ไม่ไปห้องน้ำพี่อยู่ตรงนี้นะ จะบอกว่ามัน Amazing จริงๆนะคะ เพราะว่า เราอยู่บนพื้นที่ที่เป็น Amazing นะค่ะแบบเกล็ดเป็นเกล็ดเกล็ดของพญานาคเลยค่ะ เห็นทุกก้อน แล้วยังมีความสวยงามของดอกไม้ ให้ชื่นใจเป็นระยะระยะ มันสุดยอด มัน fulfill ขอบคุณค่ะ
เรากำลังเดินไปที่เจดีนะคะ ซึ่งเป็นปลายทางของพวกเราเนาะ
ตรงนี้นะคะเป็น ลานนาคานะคะ ก็จะเป็นลานของเกล็ดพญานาคเลย อย่างที่บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ sun crack เนาะแต่ว่า ห้ามเข้าไปนะคะทุกคน เราต้องอนุรักษ์เอาไว้ ให้เป็นสิ่ง Amazing ของประเทศเราต่อไป
เนี่ยขนาดตรงนี้ยังสุดเลย ร้อนอ่ะ เห็นยอดเจดีย์อยู่ไกลๆแล้วนะคะ ไปละ
ตรงนี้เป็นสะดือภูลังกาค่ะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แตะมาแตะหัวก็ได้นะคะ
ถ้าเรามองจากมุมก็จะเป็นเหมือนดวงตาโอ้
เหมือนดวงตาเลยจริงๆ เหมือนดวงตาพญานาคเลย
เป็นโพรงเลยนะข้างในอ่ะ แตะได้ใช่ไหม
ลึกไหมอ่ะแพม
2 เมตรค่ะ
ความลึก2 เมตรนะคะ เหมือนดวงตาไหมคะ
เหมือนมากค่ะ
เอาเดี๋ยว
มีจุดลงฮอด้วยนะคะ อ่า อ๋อมีเมื่อกี้เรามีอะไรนะ ตัวนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์
ตรงนี้ก็เรียกว่าวิวจุด3เจดีนะคะ ก็จะเห็นเจดี3องค์เลย องค์แรกคือเจดีหลวงปู่เสาอยู่ไกลหน่อย แล้วก็ตรงหน้าเราคืออันที่2เจดีหลวงปู่วัง แล้วก็ที่3คือเจดีกองข้าวศรีบุญเนาที่อยู่จังหวัดนครพนม ซึ่งเราเดินไปจากที่นี่ไม่ได้
แต่เราสามารถเดินเจดีย์ที่1และ2ได้นะคะ ก็ไปสักการะเจดีย์ได้ทั้งสองเลย แล้วแต่ว่าใครจะไหว แต่ทางลงทางเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะลงฝั่งนี้
แล้วเราต้องขึ้นกลับมา
จะอ้อมไปเรื่อย ไม่ ตรงนี้ไม่ได้มาแล้ว ด้านบนนี้คือจะไม่มีการย้อน จะเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปเจอจุด
โอเค
J
จะเป็น one way ticket
อ๋อ จะไปเจอจุด J เลย
one way ticket one way ticket
อันนั้นก็คือจะเป็นจุดแบ่งระหว่าง
บอกอายุเลย
น้ำกับ
กำลังจะบอกว่าไม่รู้จักค่ะ
เจดีย์นี้ต้องไปใช่ไหมคะ
เออ ไปไหน
ไปทั้งสองเจดีย์นี้เนาะ
ไปอันเดียวพอ
อันนี้ไปไหนคะ
ให้น้องเลือกให้
ถ้าอันนั้นก็จะเดินทางเรียบแต่ว่าอาจจะไกลนิดนึง อันนี้บันไดก็
140 ขั้น
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้
บันไดจะพอขึ้นบันไดตรงนี้ก็จะเห็นวิวทั้งหมดพอดีเลยค่ะ
โอเคไหม องค์เดียวนะ โอเคนะ
อันนั้นเจดีย์อะไรนะ
ไม่เสียใจเนาะ
เจดีย์หลวงปู่เสา อันนี้แหละเจดีย์หลวงปู่วัง
หลวงปู่เนา เอาหลวงปู่วัง
คือ พระที่มาปลุก
ทางขึ้นเจดีย์หลวงปู่วังค่ะ หลวงปู่เสาคือเจดีย์นู้น ก็ถ้าใครมีเวลาก็เก็บทั้งสองเจดีย์ได้เลย แต่ว่าเราตั้งใจจะเก็บแค่เจดีย์เดียวค่ะ ก็ขอเลือกเจดีย์หลวงปู่วังนะคะ ก็ถ้าถามว่าอันไหนยากกัน ทางนู้นจะทางเรียบแต่ไกล ทางนี้จะต้องขึ้นบันไดแต่ใกล้กว่า เราก็เลยเลือกทางนี้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ มาถ่ายรูปกัน140 ขั้นค่ะ บาย
สุดยอด มันสุดยอดจริงๆค่ะ บันได140ขั้น ถ้าแดดร้อนๆมากก็เหนื่อยอยู่ แต่นี้เราก็ไม่ได้แดดมาก โอเคค่ะ เจดีย์ก็เป็นทรง เดียวกับพระธาตุพนม ตอนนี้เราอยู่ที่จุดสูงสุดของถ้ำนาคานะคะ ความสูงอยู่ที่ 1,340 เมตรนะคะ จากระดับน้ำทะเล แล้วก็นี่คือเจดีย์หลวงปู่วัง ถ้าเรามองไปทางซ้ายมือจะเห็นบึงโขงหลงนะคะ ซึ่ง เชื่อกันว่าเป็น สถานที่ของเจ้าปู่อือลือ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปที่นั่น จากนี้ก็จะมองเห็นเจดีย์หลวงปู่เสาค่ะ ก็เป็นผู้บุกเบิกมาขึ้นมาบนที่นี่ ทำไมทำบุญแล้วต้องตีฆ้อง เพราะว่าต้องบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ว่าเรามาทำบุญ เรามาที่นี่มานึกถึงอะไร นึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสงฆ์สังฆคุณ มา สถานที่ต่อไปก็จะไปถ้ำหลวงปู่วัง
นะคะว่าดูลักษณะคือ อ๋อถ้ำหลวงปู่วัง เราต้องถอดรองเท้านะคะ มาที่ถ้ำหลวงปู่วังค่ะ อุ้ยไม่ได้เอามา เราไม่ได้เอามาโทรศัพท์เปิดแอป
ตรงนี้เป็นจุดเปิดทรัพย์ เราจะเอากระเป๋าเงิน เอาโทรศัพท์ที่มีแอปมือถือที่เราใช้ในธุรกรรม มาวางไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสวดเรียกทรัพย์ ต้นเสี้ยวภูลังกาโสมภูลังกา เครือเสวตภูลังกา เข็มภูลังกา หนามแร่เนี่ยหนามแร่ขาวอันไพรเข็มมรัตภูลังกา ประกายฉัตรภูลังกา ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ดอกไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์ไม่พบที่อื่นๆเนี่ยอาจจะพบในประเทศลาวบ้างนะคะ แล้วก็ที่ภูลังกาแห่งนี้จะมีพืชเหล่านี้ก็แบบน่าภูมิใจเนาะเพราะว่าเราอนุรักษ์ได้ดีอ่ะแล้วก็ธรรมชาติมันยังแบบสมบูรณ์ ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะไปที่เศียรที่1นะคะ เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของ ถ้ำนาคาแห่งนี้นะคะ ต้องรอคิวค่ะ ก็เป็นกติกามารยาทนะคะ ก็ถ้าเรามาเราก็ต้อง ให้กลุ่มอื่นๆได้ใช้เวลาด้วย อย่าใช้เวลานานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องจะทำผิดด้วยนะแล้วเก็บ
ตอนนี้มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือเศียรที่3คือที่เราจะได้สักการะก็จะมีเศียรที่1 3เนาะที่2เนี่ยจะอยู่นอกเส้นทาง เศียรที่2เราจะไม่ได้ไปสักการะนะคะ ก็จะเป็น1กับ3แล้วก็เพิ่งค้นพบมาใหม่ก็คือเศียรที่4ที่เราไปสักการะมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะค่ะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูเลย
เดี๋ยวต่อคิวนี่นะ สบายมากค่ะ ไม่ไป ถ้าเป็นน้ำตกมันจะไม่ทันไง กดได้เลยค่ะไม่เป็นไรกดเอาไม่ค่อยเอา
โอ้เร็วมาก ลงมาถึงแล้วค่ะ ใช้เวลาลง 20 นาทีจากจุดสูงสุดนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะมาขอขมาจากพ่อปู่นะคะ ที่เราได้เหยียบย่ำแผ่นดินขึ้นไปจนถึงจุดที่เราตั้งใจจะไป แล้วก็เราขอพรขออะไรเอาไว้ก็เราสิ่งที่เราล่วงเกินต่างๆ ก็ขอขมาให้หมดเลยบางทีเราหลุดพูดคำหยาบหรือมีอะไรที่ไม่ดีอ่ะขอขมาท่าน และพรก็จะได้รับ อย่างศักดิ์สิทธิ์นะคะ 10:20ค่ะ เราใช้เวลาเราเริ่มขึ้นไปตอน 7 โมงตรง ก็ 3 ชั่วโมง 20 นาที ขึ้นและลง เราไปเก็บหมดแต่เราไม่ได้ไปน้ำตกค่ะ ไปถึงเจดีย์1เจดีย์ค่ะ เจดีย์หลวงปู่วัง แล้วก็ลงมาค่ะ ก็ ที่ต้องรีบทำเวลาก็เพราะว่าเดี๋ยวมีเพื่อนอีกทีมนึงจะตามมา เราต้องกลับไปสลับเปลี่ยนคนดูแลคุณยาย เป็นยังไงถามความรู้สึก
เหนื่อย <laughs> แต่ว่าขึ้นไปแล้วหายเหนื่อยเลยค่ะ สวยมาก
อิ่มใจไหม
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มทุกอย่างค่ะ
คนป่วยด้วยค่ะ เจ็บขานิ้วกลางเท้าซ้ายหัก
สุดยอดมาก ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
หักมา 2 วัน
แต่สู้ค่ะสวยขึ้นไปถึง
สู้มา
ทำเวลาได้ดีมาก
ข้างบนแล้วไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยทุกคนสวยมาก
จริงๆแล้วคนที่เก่งที่สุดในทีมเราเนี่ยคือคนนี้
อ้าวคนนี้ทุกคน
เป็นจะให้เป็นทีจะให้เป็น head แต่ว่าพอดีเขาเจ็บ พี่ก็เลยแบบสถาปนาตัวเองเป็น head แทน
แล้วเดินจำอ้าวไม่มีหยุดเลยค่ะ คนนี้ต้องยอมรับเลยไม่เหนื่อยเลย
สุดยอด
สุดยอด ของแท้
ค่ะ เดี๋ยวก็เก่งมากสู้มากก็กดก็โดนพี่ด่า
ตอนลงกระจำอ้าวไม่แพ้กันค่ะพี่เดียวสุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวปวดเขา
ได้อะไรช่วยชีวิตนะ
สปอนเซอร์
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ต้องขอบคุณน้องแพมถึงมาให้นะคะได้เป๊ปซี่เย็นๆขวดหนึ่งพี่เดียวพืชเลย
ใช่ค่ะ
ลงไปเดี๋ยวกินอีก
กินอีก
จะบทสรุปเนาะ
2 ลิตร
โอเค
บทสรุปเลย เราว่านะ ถ้าใครอยากจะมาได้นะคะ เราว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจเราคิดว่าเรามาได้เราก็มาได้แน่นอนกายมันจะทำตามที่ใจสั่ง
ร่างกายต้องฟิตนิดนึง
ถ้าใจรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วท้อมันก็จะไปไม่ได้ขาไม่ไป แต่ถ้าใจสั่งว่าได้เราทำได้ ยังไงขาก็ต้องเดินตามใจสั่ง เนาะ
ปรบมือ กลับค่ะ
จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในภูลังกานี้นะคะ ก็คือว่ามัคคุเทศก์เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมแล้วก็เราคิดว่าเขาเตรียมมัคคุเทศก์ทุกคนไว้ดีหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลกับการที่จะขึ้นถ้ำนาคา เพราะว่านี่ค่ะมัคคุเทศก์ยกตัวอย่างเช่นน้องแพมน้องแพมเรียนม.6 เองนะ แต่ว่าแบบใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการวันหยุดนะคะเริ่มมาทำงานพิเศษ
อืม
แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยฟิตร่างกายเต็มที่ขอให้น้องแพมมีอนาคตที่ดี สอบเข้าได้เรียนในสิ่งที่ฝันนะคะ
นะคะ
แล้วก็เราก็ขอบคุณน้องแพมด้วย
ขอบคุณนะคะ
พี่ให้หมดเลย
รับไปตัวเองขอบคุณค่ะค่าเหนื่อย
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นกำลังใจแล้วก็ทุนการศึกษา
น่ารักมาก ขอบคุณค่ะน่ารักมาก
ป่ะเราก็ไปตรงนู้นเนาะป่ะเราก็จะได้แยกย้าย
เอาจ้ะ
Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa,
จบแล้วค่ะ
whoa. I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around. Like, whoa, whoa. I'm feeling good now.